การปกครองเมืองยุคสามก๊กมีการทำศึกแย่งชิงดินแดนกันเกิดขึ้นหลายครั้ง ในเมื่อความพ่ายแพ้และชัยชนะนั้นหมายถึงชีวิตของจอมทัพและทหารนับหมื่นนับแสน จึงต้องใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทางที่จะนำพาชัยชนะกลับมาให้ได้ หนึ่งในกลยุทธ์ที่ทุกก๊กมีและทำจริง นั่นคือการวางคนให้เป็นไส้ศึก เพื่อสื่อความเคลื่อนไหวต่างๆ เรื่องราวเป็นยังไงมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ ตันกุ๋ยและตันเต๋งสองพ่อลูกที่ถูกโจโฉวางตัวให้เป็นไส้ศึกสืบราชการลับในกองทัพของลิโป้ ซึ่งในขณะนั้นลิโป้ได้ครองเมืองซีจิ๋วเมืองที่ถือเป็นหน้าด่านที่สำคัญยิ่งในยุคสามก๊ก ตันกุ๋ยและตันเต๋งเดินหมากตามสูตรด้วยการแซงทำดีต่อลิโป้ เขาทั้งสองทำตัวแนบเนียนว่าจงรักภักดีจนลิโป้ตายใจ แม้แต่ตันก๋งกุนซือคู่ใจของลิโป้จะเตือนแล้วก็ไม่ฟัง สองพ่อลูกขัดขวาง ไม่ให้ลิโป้มีพันธมิตร ไม่ให้ลิโป้จับมือกับอ้วนสุดเพื่อสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่ง และในท้ายที่สุดก็สองพ่อลูกนี่แหละที่วางแผนการเปิดประตู ให้กองทัพของโจโฉบุกเข้ามาตีกองทัพของลิโป้จนแตกพ่าย และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ส่งผลให้ลิโป้ถูกจับก่อนถูกประหารชีวิตในท้ายที่สุด